สวัสดีชาว Cryptocurrency ทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็น คลิปที่ 4 แล้วนะครับ ที่ผมออกมาพูด ตัว Cryptocurrency ตัวนี้นะครับ Pi Network นะครับ ก็ถ้าย้อนกลับไปที่คลิปแรกก็นานมากแล้วนะครับ โอ้ นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเฟสที่ 2 กำลังผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือมีการทดสอบกระเป๋า wallet นะครับ บนเครือข่ายบน testnet นะครับ ก็คือบนเครือข่ายจำลองเนาะ เราจำลองกระเป๋าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมเข้าสู่เฟสสุดท้ายนะครับ ก็ถ้าไปอ่านใน white paper ของเหรียญนะครับ ก็บอกว่า จะเข้าสู่เฟสที่ 3 นะครับ หรือเฟส mainnet นะครับ ในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็ทุกท่านก็จะได้ใช้ตัว เหรียญตัวนี้จริงๆนะครับ ในประมาณเดือนธันวานะครับ จนถึงต้นปีหน้าเนาะ ก็จะเริ่มเข้าสู่ เฟส ที่เป็นเหรียญจริงแล้วนะครับ สามารถโอนออกได้นะครับ โอนให้กันได้นะครับ รับซื้อได้นะครับ ทีนี้ คำถามว่า Pi Network จะเข้าสู่ ตลาด Exchange ไหนนะครับ Binance Bitkub หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเคยมี ข่าวจากวงในนะครับ แว่วๆจาก เมื่อต้น ปีนะครับ เหมือนจะไปดีลกับสักเจ้าหนึ่งนะครับ เจ้าดังอยู่นะครับ Exchange หนึ่งนะครับ ก็คง เดาไม่ยากหรอกครับ ตัว B เนี่ยแหละครับนะอาจจะเป็นนะครับ อาจจะเป็นตัว B นะครับ เราก็อาจจะเห็น Pi Network นะครับ เข้า Exchange ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็รอดูเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ แต่ว่ามีโอกาสเข้าไหม ผมว่ามีโอกาสเข้านะ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ย สมาชิกมีแค่ล้านหนึ่งเนาะ ตอนนี้วันที่ 21 เมษายน ปี 2564 นะ ปี 2021 ตอนนี้มีประมาณ 15 ล้านคนแล้วนะครับ ก็ดีดขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่ามันมาได้ถึงขนาดนี้จริงๆนะครับ ก็เป็นกระแสโด่งดังมากนะ ในต่างประเทศนะครับ หลายประเทศนะ เวียดนาม จีน ปากีสถาน ตะวันออกกลางอะไรแบบนี้นะครับ ยุโรปก็เช่นเดียวกัน ก็เริ่มมีประปราย คนไทยก็เริ่มเข้า มาสนใจแล้วก็รู้จักตัว Pi มากขึ้นนะครับ คนรอบข้างผมก็เริ่มมีคนพูดถึงเหรียญตัวนี้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นโอกาสที่ มันจะมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าเริ่มมี demand ละ supply นี่เรามีอยู่แล้วนะครับ demand เริ่มมีแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราจะพูดกันเรื่องของ กระเป๋านะครับ ตัวของกระเป๋านะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาหน้าแรกแล้วเนาะ อย่าลืมกดปุ่มสายฟ้าก่อนนะอันดับแรกกดปุ่มสายฟ้าก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะเห็นคำว่า create wallet นะครับ ตรงหน้านี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เรากดเข้าไปเลยครับ เมื่อจะเข้าหน้านี้นะครับ เขาจะให้เราโหลดอีกแอปหนึ่งเนาะมันจะเขียนว่า Pi Browser นะครับ Pi Browser แล้วก็กด Sign in ข้างล่างไปเลยนะครับ โอเคนะฮะมันก็จะเข้าสู่หน้าเว็บนะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกับแอปที่เราใช้อยู่เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีกระเป๋าเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งกระเป๋าตัวนี้จะเป็น ไม่ใช่กระเป๋าจริงนะ เป็นกระเป๋าที่เขาให้เราทดสอบในการโอนเหรียญให้กันและกันนะครับ ก็ตอนนี้มีการทดสอบกันอย่างเมามันนะครับ ใน community ของทางคนไทยและต่างชาติเนาะ นะครับ เน็ตไปแล้วนะครับตอนนี้ สักครู่นะครับ โอเค หน้าตามันก็จะไม่ต่างอะไรกับ ตัว Pi App เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นมีแชทนะครับ มี Wallet นะครับ มี Brainstorm นะครับ มีตัวหน้าขุด Pi เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็มากดตรง Pi Wallet นะครับ Wallet Pi นะครับ กดเข้ามานะครับ เนี่ยครับ มันก็ จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมสร้าง wallet ไปแล้วนะ ก็ตรงนี้จะเป็นรหัสนะครับที่เราจะต้อง เก็บไว้นะครับ เพื่อเป็นการปลดล็อกนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเพิ่งสมัครใหม่นะครับ หรือสมัครไปแล้วเนาะแล้วก็ลืมว่าตัวเองเก็บไอ้รหัสพวกนี้ไว้ไหน กดข้างล่างนะครับ you can reset your wallet เนี่ยครับ ตัวสีฟ้าที่มีเส้นใต้นะครับ ขีดเส้นใต้กดเลยครับ จริงๆ มันจะเข้าสู่หน้านี้นะ มันจะเข้าสู่ generate wallet ตรงสีส้มนี้แหละครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างตัวสีดำนะเขียนว่า test Pi นะครับ is not real นะครับ ก็คือ เป็นเหรียญที่ test เฉยๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเหรียญตัวนี้เราจะลืมรหัสกระเป๋าหรือ เราต้องการให้มันเยอะหรือให้มันน้อยหรือยังไงฮะ อันนี้เป็นแค่การทดสอบนะครับ กด generate wallet นะครับ เนี่ยครับ พอกด generate wallet เสร็จแล้ว เขาจะให้ชุด ตัวอักษรนะครับ มาทั้งหมดประมาณเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 20 เนาะดูคร่าวๆประมาณ 20 นะครับ เรา copy ไว้นะครับ เก็บ copy นะครับ กด copy ตรงสีฟ้าตรงนี้นะครับ กด copy ไว้แล้วก็ไปจดไว้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ในแอป Note หรือในไหนก็ได้นะครับ ในที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ เก็บไว้นะครับ ห้ามหายนะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ iOS หรือใช้ iPad ใช้ iPhone หรืออะไรเงี้ย ก็สามารถใช้แบบสแกนนิ้ว หรือสแกน Face ID ได้นะครับ ก็กดตรง use Face ID นะของผม ตอนนี้ผมอัดใน iPad นะครับ ผมก็กด use Face ID นะครับ ก็ใช้สแกนหน้าเอานะครับ ก็ไม่ต้อง Copy ไอ้ตัวนั้นก็ได้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆจะเห็น รหัสที่อยู่ address ของกระเป๋า Pi ตัวเองนะครับ ที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเกือบ 30 ตัวนี่แหละครับ ที่ผสมกับตัวเลขที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ นี่ครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่ฮะนี่คือ เขาเรียก public key นะครับ ตัวนี้จะมีไว้สำหรับรับเหรียญและโอนเหรียญออกนะครับเรียกรับเหรียญเข้าแล้วก็โอนเหรียญของตัวเองออกไปนะครับ รับเหรียญเข้านะพูดผิดรับเหรียญเข้านะครับรับเหรียญเข้า คือโอนออกก็คือต้องใช้รหัสนี้ของคนอื่นนั่นเองนะฮะกด copy ไว้นะครับ แล้วก็ไปเก็บไว้นะครับ ทีนี้เราก็กด continue ครับ ก็ตัว wallet Pi จะให้มาประมาณ 100 นะ 100 Pi ให้ทดสอบกันนะครับ เราก็กดมีการบอกว่าเปิดการแจ้งเตือนไหมครับ เราก็กด confirm ไปนะครับ อนุญาตนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ 100 Pi ที่เป็นตัว test นะครับ ไม่ใช่ เหรียญ Pi ของเราจริงๆในกระเป๋านะครับ เนี่ยฮะ เราก็สามารถที่จะรับส่งให้กับคนอื่นแล้วนะครับ ถ้าเราจะรับเราก็กด receive นะครับ แล้วก็ copy ตัวของกระเป๋ารหัสกระเป๋า address ตัวนี้ครับให้เพื่อนนะครับ กด copy ข้างล่างก็ได้แบบนี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปถ้าจะ โอนออกนะครับก็คือ send ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดนะครับ แล้วก็เอารหัสกระเป๋า address ที่บอกเมื่อกี้นะครับ มาใส่ ตรงนี้นะครับของเพื่อนนะครับของคนอื่นนะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ amount ตรงนี้นะครับ ก็เราก็กรอกไปนะครับว่าอยาก ส่งให้กี่ Pi นะครับ ส่งให้ 60 Pi อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีค่า fee ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.01 นะครับ แล้วก็กดส่งไปเนาะ ตรงนี้พอส่งไปปุ๊บ เหรียญมันก็จะลดลงไปนะครับ เราก็สามารถมาดูตรง history ตรงนี้ได้นะครับ ว่าส่งไปแล้วเป็นยังไงนะครับ มีการรับเข้ามาเท่าไหร่นะครับ โอนออกไปเท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากจะกลับไป หน้าขุดกระเป๋าเรานะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงข้างบนเนาะ แล้วก็กลับมาที่ My Pi นะครับ นี่ ก็จะกลับมาที่หน้าแรกของเรานะครับ ซึ่ง มันเป็นเบราว์เซอร์ให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแอปแรกที่เราโหลดมาก็เข้าได้เหมือนกันครับ หรือว่าจะมาเข้าตรงเบราว์เซอร์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ทั้งสองที่เนาะสำหรับ การทดสอบกระเป๋านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใช่เงินจริงนะครับ หลายเพื่อนๆหลายท่านคิดว่า เป็น Pi จริงแล้วนะครับ รีบรับกันใหญ่เลยนะครับ โอนให้กันใหญ่เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นตัว test เฉยๆนะครับ ซึ่งตัวจริงจะมา ช่วงเดือนธันวาเนาะ เดือนธันวาถึงเดือนมกรานะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมาช่วงไหนนะครับ แต่ว่าใน White Paper เขียนอย่างนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการ KYC นะครับ เรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับ จริงๆผมก็ยังเคยได้รับ ให้เชิญทำ KYC 1 ครั้งนะครับ แต่ว่าผมกรอกผิดนะครับ มันก็เลยหายไปนะครับ ซึ่ง เพื่อนๆทุกคนจะได้ทำ KYC แน่นอนนะครับ ก็คือเตรียมบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของคุณไว้นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการแก้ชื่อนามสกุลของตัวเองให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ ก็ เป็นการป้องกันนะครับ การทำ KYC คือการ เก็บข้อมูลของผู้ใช้นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นการป้องกัน ไม่ให้มีบอทหรือ AI หรือคนที่มาปั๊มเหรียญ นะครับ คนที่มาปั๊มเหรียญฟรีๆนะครับ ก็คือจริงๆคนที่สมัครใหม่นะครับ คนที่เข้าแอปใหม่ๆเลยนะ ภายใน 14 วันมันจะมี ตรงเห็นตรงมุมล่างขวานี้ไหมครับ มันจะเขียนนับชั่วโมงถอยหลังเนาะ แล้วมันจะเขียนว่า rename หรือเปล่าสักอย่างเนี่ยครับ ผมจำไม่ได้ ก็คือกดเข้าไปเลยครับ จะได้แก้ไขชื่อนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษที่อยู่บนหน้าบัตรประชาชนเรานะครับ เอามากรอกตรงนั้นเลยนะครับ ก็คือชื่อข้างบนสุดของเราเนี่ยครับ ชื่อข้างบนสุดนะครับ อย่างของผมก็เอาชื่อจริงในบัตรประชาชนนะครับ มากรอกเลยนะครับ เพราะว่า เป็นการยืนยันนะครับว่าบัญชีนี้ที่ขุดอยู่มีคนขุดอยู่จริงๆนะครับ ไม่ใช่เป็น AI หรือเป็นหุ่นยนต์ หรือเป็นกระเป๋าปลอมที่ มีโทรศัพท์หลายๆเครื่องแล้วเอามาขุดแบบนี้ครับ ก็ คน อาจารย์คนนี้คนที่คิด อาจารย์นิโคลัสนี่ก็ค่อนข้าง เป็นห่วงเหมือนกันนะครับ เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของ การ ทำให้ระบบของ Pi มันพังไปนะครับ ก็คือ เราจะใช้คนจริงๆเท่านั้นนะครับ ในการขุดเนาะ สำหรับ แชทนะครับ ก็ มีหลายช่องนะมีช่องของนัก Developer มีทั้งประกาศอะไรแบบนี้เข้ามาอ่านได้นะครับ ก็มีคนไทย อยู่ในนี้เยอะพอสมควรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตตัวของ Pi นะครับ ว่ายังไปรอดอยู่นะครับ ปี 2021 ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับ ผมอยู่มาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ อยู่มาน่าจะเดือนแรกๆ เดือน 2 เดือนแรกของโครงการนี้นะครับ ก็งงๆนะครับ ก็ศึกษามาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามัน ก็น่าสนใจนะครับ ก็ เพื่อนๆที่ยังลังเลอยู่นะครับ รีบเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะครับ เหลืออีกครึ่งทางเนาะ ถ้าช้านะครับ ก็รอไปช้อนตอนเข้าตลาดเอาละกันนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมพูดไปอย่างนั้นเฉยๆนะครับ โอเค สำหรับการ KYC เดี๋ยวถ้าผมได้ทำ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับ แต่ว่าอาจจะมีช่องอื่นที่ทำแล้วนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไปติดตามช่องอื่นได้นะครับ ตอนนี้มี line กลุ่มของคนไทยนะครับ อยู่นะครับ ประมาณ กลุ่มใหญ่อยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วน ใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวทิ้งไว้ได้นะครับ ผมอาจจะเข้ามาตอบนะครับ อาจจะเข้ามาตอบนะครับ โอเค สำหรับคนที่ถามว่าจะสมัครอย่างไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเอาโปสเตอร์เก่าที่ผมเคยทำไว้เนาะ ครับ โอเค พอโหลดแอปมาใช่ไหมครับ พิมพ์ว่า Pi Network นะครับ แล้วก็พอเข้ามาหน้าแรกนะครับ มันจะเขียนว่า ให้ล็อกอินกับ Facebook หรือ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ ถ้าเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ ไม่ต้องใส่เลข0นะครับ ก็เลือกเป็น Thailand บวก66เนาะ แล้วก็ใส่เบอร์ของท่านนะครับ แล้วก็ไปนะครับ จากนั้นให้ตั้ง password นะครับ ก็ตั้งให้มันรัดกุมหน่อยนะครับ แต่ก็อย่ายากเกินนะครับ จดไว้ก็ดีนะครับ ก็ ตั้งชื่อเนี่ยครับ ชื่อนามสกุลที่ผมบอกก็คืออันนี้มันเป็นโปสเตอร์เก่าตั้งแต่2ปีก่อนแล้วนะครับ ก็ผมไม่ได้เขียนไว้นะครับ ว่าให้มันตรงกับบัตรประชาชนแล้วก็รบกวนเพื่อนๆใส่ชื่อ first name กับ last name เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ข้างล่างสุด username นะครับ จะเป็น ชื่อเล่นเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่จะเป็นโค้ดแนะนำเนาะในอนาคตของเพื่อนๆเองให้กับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 นะครับ ก็หน้านี้ต้องกรอกเป็นรหัสแนะนำนะครับ ของคนที่แนะนำนะครับ ของสำหรับผมก็เป็น gtx1070 นะครับ ก็กรอกเสร็จก็ submit ได้เลยนะครับ ก็มาร่วมเป็นทีมเดียวกับผมนะครับ ก็จะสามารถมาปรึกษาผมได้โดยตรงในแชทในแอปได้เลยนะครับ ถ้ากรอกรหัสผม โอเค ขั้นตอนที่ 6 นะครับ ก็กด get start ไปเลยนะครับ ก็จะพาทัวร์นะครับ ว่าตรงไหนเป็นอะไรนะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 7 ก็คือกดปุ่มสายฟ้าตรงนี้ทุกวันนะครับ ก็ทุกๆ 24 ชั่วโมงให้กลับมากดเหมือนเดิมนะครับคำถามคือกดแล้วออกเลยได้ไหมออกได้นะครับ กดเสร็จแล้วก็คือปัดแอปออกไปเลยนะครับ แล้วก็อีก 24 ชั่วโมงถัดมาค่อยกลับเข้ามาในแอปนะครับ แล้วก็เข้ามากดปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ในโปสเตอร์ผมทำไว้ 2 ปีก่อนแล้วเนาะ สมัยนั้นได้ 0.25 Pi ต่อชั่วโมงนะ แต่ว่าตอนนี้เหลือน่าจะ 0.1 ละมั้งครับ ผมไม่แน่ใจ เพราะว่าสมาชิกเยอะขึ้นแล้วนะครับ จาก 3 ล้านกว่าโผล่ขึ้นมาเป็น 15 ล้านนะครับ ก็คือมีการลดการแจกกำลังขุดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ คอนเซปต์คล้ายกับ Bitcoin นะครับ ก็คือการ halving นั่นเอง นะครับ เนี่ยครับ ใน ปุ่มแชทก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ อ๋อ นี่ผมทำสรุปไปนะครับ เนี่ยฮะ ตั้งแต่สมัย สมาชิก 3.5 ล้านนะที่ผมทำตอนนี้ ไป 15 ล้านแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นหน้าสรุปก็แคปไปได้นะครับ เอาไปอ่านดูนะครับ ก็ จะมีรายละเอียดแบบนี้นะครับ โอเค เนี่ยครับ มีการ halving เหรียญนะครับ หรือว่าการลดกำลังขุดลง โดยคอนเซปต์ของ Pi นี่ก็คือยิ่งมีสมาชิก คูณ 10 นะครับ คูณ 10 ก็จะลดลง กำลังขุดลงครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างที่ว่าตอนที่ มี 3 ล้านคนก็อยู่ที่ 10 0.4 เนาะ 0.4 Pi มั้งผ่านมา 10 ล้านเหลือ 0.2 นะครับ เดี๋ยว 1 ล้าน 100 ล้านก็จะเหลือ 0.1 1,000 ล้าน ถ้าครบ 1,000 ล้านคนเมื่อไหร่ก็คือหยุดการขุดนะครับ ก็จะหยุดการขุด จากนั้นก็จะเป็นเหรียญที่อยู่ในตลาดทั้งหมดก็คือจะประกาศนะครับว่ามีเหรียญทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ขุดไปได้เรื่อยๆนะครับ ถึง 1,000 ล้านคนก็น่าจะใช้เวลาเป็นปีอยู่นะครับ กว่าจะถึง 1 ล้านคน ดังนั้นถึงบอกว่ายังมีเวลาอยู่นะครับสำหรับคนที่ลังเลรีบเข้ามาเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับวันนี้Pi Network นะครับ การอัปเดตของ Pi Network ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ จริงๆก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามากดนะครับ กดขุดทุกวันนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญหลายเหรียญนะครับ ในตลาดราคาพุ่งแรงมากๆนะครับ อย่าง ตัวของ Dogecoin นะครับ Dogecoin เนาะ ผมถือมาไว้ 3 ปี ผมซื้อตั้งแต่ มาราคาแค่ 0.08 สตางค์ครับ ตอนนี้วันนี้เนาะนะวันนี้น่าจะ 13 บาท 14 บาทแล้วนะครับ 1 Dogecoin นะครับ ก็ Pi Network ก็อย่ายอมนะครับ อาจจะ มีการคาดการณ์ไว้นะครับ ว่าราคาของมันก็ค่อนข้างจะพุ่งแรงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามกันมาตั้ง 4 EP 3 ปีนะครับ 2 ปีหรือ 3 ปีนะครับ โอ้ทำคลิปแต่ละคลิปนานมากนะครับ ก็อยากจะบอกว่า ไปได้อยู่นะครับอย่างนี้ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ